ในแต่ละวันร่างกายคนเราต้องเจอทั้งมลพิษและความเครียด ไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งแวดล้อมหรือการทำงานทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้น หากปล่อยไว้นานสะสมมากเกินไป อาจเกิดโรคร้ายแรงขึ้นได้ เราจึงจำเป็นต้องมีวิธีการที่จะมาช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลเหล่านี้ให้กับร่างกาย เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตรา DOPPIO ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพบุรุษด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพ ความปลอดภัย ช่วยปรับสมดุล ปรับฮอร์โมน อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสุขภาพ ช่วยบำรุงสุขภาพภายใน ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลดความเครียด และปัญหาจากอายุ การทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การออกกำลังกายไม่เพียงพอ จากการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ หรือโรคประจำตัว ดูแลครบในหนึ่งเดียว สารสกัดที่สำคัญ กาแฟอาราบิก้าช่วยเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมอง ปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่ง สารสกัดกระชายดำ ใช้บำรุงกำลัง ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดเห็ดหลินจือ ปรับสมดุลให้แก่ร่างกาย ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค สารสกัดจากโสม ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ปรับการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆ คอลลาเจนไทป์ 2 ช่วยลดอาการเข่าเสื่อม ปวดข้อ และเสริมสร้างข้อเข่าเสื่อมได้ สารสกัดถั่วเหลือง ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากในเพศชาย แอลอาร์จินิน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของการสูบฉีดโลหิตของร่างกาย สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงผิว ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว ด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง สารสกัดจากหญ้าหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงตับ สารสกัดไลโคปีน ช่วยลดอัตราความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก สารสกัดอื่นๆ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ วิตามิน B6 และ 12 ซิงค์ อะมิโนแอซิดคีเลต ซูคราโรส ทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตรา DOPPIO รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก GMP และ อย. สนใจผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจ กรุณาติดต่อผู้ส่งวิดีโอหรือลิงก์นี้ให้ท่าน